ชันโรงใต้ถุนบ้านครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมมีวิธีการต่อชันโรงใต้ถุนบ้านอย่างไรนะครับ ตอนนี้ผมเห็น รูหรือรังทางเข้าของชันโรงครับนี่ อยู่ที่เสาบ้านครับท่านผู้ชม อยู่ที่เสาบ้านนะครับ ผมจะทำการต่อ กับกระบอกไม้ไผ่นะครับ ให้น้องชันโรงวันนี้เขาไม่ออกมาหากินนะครับ เพราะว่าฝนตกครับที่น่านฝนตกหนักเลยครับเนี่ยบรรยากาศนะครับ ฝนตกหนักมากครับ แต่เป็น รังชันโรงนะครับ ที่เขาทำรังไว้บริเวณเสาในบ้านนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะทำการต่อ น้องชันโรงไว้นะครับทำ กระบอกไม้ไผ่ครับ นี่ทางที่ผมจะต่อนะครับ ต่อกระบอกไม้ไผ่นะครับอันนี้ทางเข้าออก เป็นไผ่ยักษ์ครับไผ่ยักษ์ของเมืองน่านนะครับ เดี๋ยวครับตอนนี้ มาแล้วครับ แต่น้องเขาก็บินว่อนมาสองตัว <laughs> บินมาสองตัวสามตัวแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้เขาก็ บินรอบๆกล่องอยู่นะครับ ตอนนี้น้องเขาก็บินรอบๆกล่องอยู่ นี่ ตอนนี้บินว่อนอยู่เลยนะครับ สองสามตัวนะครับ วันนี้ฝนตกด้วยนะครับ อากาศมันชื้นๆชันโรงก็ไม่ค่อยออกหากินนะครับ เป็นเสาที่อยู่ใต้ถุนบ้านนี่แหละครับ เห็นเข้านะครับ ก็เลยนำ กระบอกไม้ไผ่มาต่อนะครับ หวังว่า ชันโรงจะ ขยายแล้วก็ออกมาอยู่ในกล่องหรือในกระบอกไม้ไผ่ที่เราล่อไว้นะครับ นี่ก็เป็นอีก รังหนึ่งอีกกล่องหนึ่งครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ก็เป็นกล่องเล็กๆนะครับ นี่นี่ตรงนี้นะฮะ แต่ว่าชันโรงไม่ยังไม่ออกมาหากินนะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะ เดี๋ยวจะต่อตรงนี้อีกครับล่อหรือรังล่อหรือกระบอกล่อเนี่ยนี่เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเราก็เจาะรูแล้วก็ ทาด้วยชันโรง ชันของชันโรงนะครับ แล้วด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ จะนำ หลอดนะครับ หรือนำสายยางนะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไป ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ต้องขออภัย เสียบไปแล้วนะครับ แล้วก็แปะด้วยดินน้ำมันครับเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับ ลองดูนะครับ ว่า จะสำเร็จหรือเปล่านะครับ ต่อมาจาก รังหรือโพรงเดิมที่เขาทำไว้นะฮะตรงนี้ ตรงนี้ครับ ลองดูนะครับ แล้ว เราจะมาดูกันนะครับ ว่าจะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลยครับ สอง สองรังสองโพรงนี้นะครับเนี่ยห่างกันแค่ สองเมตรนะฮะ ตรงนี้ก็ ต่อมาจาก ตรงนี้นะครับเนี่ย ตัวเขายังบินว่อนอยู่เลยนะครับ รังนี้มีตัวบินอยู่หนึ่งตัว นี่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  ไปไหนละ นี่นี่นี่ เนี่ย ตัวเล็กนะฮะ นี่ จะสำเร็จหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับท่านผู้ชมครับ สำหรับการ ต่อชันโรงในบ้านสไตล์อาจารย์หนานต่อยครับสำหรับคลิปนี้พบกันแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม